พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 แห่งราชวงศ์บูร์บงเสด็จขึ้นครองราชย์ในวัยเพียง 20 ปี พร้อมพระมเหสีมารีอองตัวแนตซึ่งเลื่องลือในความฟุ้งเฟ้อ แผ่นดินฝรั่งเศสในเวลานั้นมีความเหลื่อมล้ำมหาศาล ราชสำนักหรูหราใช้ชีวิตท่ามกลางปราสาท Versailles ขุนนางดื่มไวน์ชมดนตรีเต้นรำใต้แสงเทียน ขณะที่ชาวนาและสามัญชนหิวโหยบางคนไม่มีแม้ขนมปังจะประทังชีวิต มีเรื่องเล่าขานว่าเมื่อชาวบ้านบ่นว่า ไม่มีขนมปังจะกิน พระนางมารีอองตัวแนตตอบอย่างไร้เดียงสาว่า ก็ให้กินขนมเค้กสิ ไม่ว่าถ้อยคำนั้นจริงหรือแต่งเติมก็สะท้อนให้เห็นรอยแยกระหว่างความหรูหราของชนชั้นสูงกับความทุกข์ยากของประชาชน พระเจ้าหลุยส์พยายามปฏิรูปบ้าง แต่พระองค์อ่อนแอเกินกว่าจะตัดสินใจได้เด็ดขาด รัฐการคลังล้มเหลวจากสงครามและการใช้จ่ายเกินตัว การเก็บภาษีไม่เป็นธรรมกดขี่ชนชั้นล่าง เสียงของประชาชนไม่เคยได้รับฟัง ในที่สุดความโกรธก็สะสมกลายเป็นพายุแห่งการปฏิวัติฝรั่งเศส 1789 ประชาชนลุกฮือบุกยึดคุกบ้าตินอันเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจกษัตริย์ ราชสำนักถูกโค่นลงและกษัตริย์ถูกจับในฐานะศัตรูของประชาชน วันที่ 21 มกราคม ค.ศ. 1793 พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ถูกนำตัวขึ้นแท่นประหาร เขาพยายามกล่าวปราศัย ข้าไม่เคยตั้งใจทำร้ายประชาชนเลย แต่เสียงกลองดังกลบ ใบมีดกิโยตินตกลง เสียงเงียบงันปกคลุมฝูงชน พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 คือกษัตริย์ที่ไม่ยอมปล่อยราชบัลลังก์ตั้งแต่แรกที่มีเหตุการณ์เลวร้าย พระองค์เลือกยึดมั่นในสิทธิของกษัตริย์จนสุดท้ายเสียทั้งบัลลังก์และชีวิต เปรียบเหมือนนักการเมืองและผู้มีอำนาจ ที่ทุจริตคดโกงไม่ซื่อสัตย์ไม่ยอมลงจากตำแหน่ง ผลสุดท้ายก็ต้องจบแบบคาดไม่ถึง